อุทยานแห่งธรรมะ วัดป่าภูพระประสานใจ แดนผ้าไหมมัดหมี่ ปัตตภีชื่นฉ่ำ สวยเลิศล้ำ อ่างเก็บน้ำลำห้วยหมอ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทรางวัล ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงดีเลิศระดับจังหวัด ตำบลโนนเมือง เป็นตำบลขนาดกลาง มีเนื้อที่ประมาณ สามสิบจุดเก้าห้า ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สี่หมื่นสามพันเจ็ดสิบเจ็ด ไร่ มีหมู่บ้านในเขตทำการจำนวน สิบห้า หมู่บ้าน ที่ตั้งและอาณาเขตตำบลโนนเมือง ทิศเหนือจรดตำบลอุทัยสวรรค์และตำบลฝั่งแดง ทิศใต้จรดตำบลโนนม่วง อำเภอศรีบุญเรือง ทิศตะวันออกจรดตำบลโนนขมิ้น อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู ทิศตะวันตกจรดตำบลหนองกุงแก้ว อำเภอศรีบุญเรือง และตำบลผาสามยอด อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย เพื่อความมั่นคง ยั่งยืน สามารถพึ่งพาตนเองได้ รวมถึงความสามัคคีในชุมชน ตำบลโนนเมือง ได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ เพื่อให้เกิดผลอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการสร้างสพกเครือข่ายให้เกิดขึ้นภายในตำบล เพื่อเป็นแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ศึกษาดูงานในด้านต่างๆ ทั้งในชุมชนและนอกชุมชน เพื่อให้เกษตรกรที่สนใจกิจกรรมทางการเกษตร ได้มีการรวมกลุ่มสร้างอาชีพ สร้างรายได้ โดยมีวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถ รวมถึงการบูรณาการระหว่างภาครัฐ ร่วมถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่เกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพและให้เกิดประสิทธิผล เพื่อให้ชุมชนสร้างแหล่งอาหารที่เพียงพอ สร้างโอกาส สร้างตลาดให้เกิดขึ้นภายในชุมชน เพื่อการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าทางการเกษตรที่ปลอดภัยและถูกหลักอนามัย นอกจากนี้ยังส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มอาชีพแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร เพื่อลดปัญหาราคาสินค้าทางการเกษตรตกต่ำ สร้างรายได้ให้เกิดขึ้นภายในชุมชน อาทิเช่น กลุ่มอ้อยแปลงใหญ่ตำบลโนนเมือง และกลุ่มแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร โดยการใช้นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น ด้านการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตำบลโนนเมืองมีพื้นที่ป่าชุมชน หกร้อยห้าสิบ ไร่ โดยกำหนดกฎระเบียบในการใช้สอยพื้นที่ไว้อย่างชัดเจน รวมถึงตั้งคณะกรรมการจิตอาสาตรวจตราพื้นที่ป่าชุมชนอย่างเคร่งครัด และมีการปลูกป่าทดแทนเพื่อการอนุรักษ์ ทั้งนี้เพื่อสร้างความสามัคคีภายในตำบลให้เกิดขึ้นทั้ง สิบห้า หมู่บ้าน ในพื้นที่ชุมชน ตำบลโนนเมืองได้ตระหนักถึงสภาพแวดล้อมในชุมชน เพื่อให้มีความสะอาด มีการบริการลดกำจัดขยะภายในชุมชน เพื่อกำจัดขยะมูลฝอย ขยะอันตรายอย่างถูกวิธีและมีระเบียบ รวมถึงการจัดตั้งธนาคารขยะทั้ง สิบห้า หมู่บ้าน เพื่อการแยกขยะอย่างถูกวิธีและปลอดภัย ด้านความมั่นคงและที่พักอาศัย องค์การบริหารส่วนตำบลโนนเมือง ร่วมกับจิตอาสาในชุมชนและฝ่ายปกครอง ช่วยเหลือผู้ยากไร้ในชุมชน โดยการซ่อมแซม สิ่งปลูกสร้างบ้านเรือน ปรับปรุงสภาพแวดล้อมบริเวณให้มีความน่าอยู่และความมั่นคงถาวร ให้แก่ผู้พักอาศัยเพื่อความเป็นอยู่และสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้น นอกจากนี้ยังสร้างความสามัคคี ปลองดอง และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ให้เกิดขึ้นภายในชุมชน ความสามัคคีในชุมชน ตำบลโนนเมืองได้จัดกิจกรรมอาสาพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง ร่วมเสริมสร้างความเข้มแข็งและความสามัคคีให้เกิดขึ้นภายในชุมชน ปรับภูมิทัศน์ สร้างสภาพแวดล้อมให้มีความน่าอยู่ ทั้งนี้เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต สภาพสิ่งแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านการยึดหลักประชาธิปไตย ในการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบล และสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลครั้งที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนตำบลโนนเมือง ได้จัดกิจกรรมเชิญชวนประชาชนในชุมชน ร่วมกันออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพื่อความเป็นประชาธิปไตย นอกจากนี้ยังประชาคมร่วมกับประชาชนในตำบล พร้อมทั้งให้ประชาชนได้แสดงความคิดเห็นเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างถูกต้องตามหลักประชาธิปไตย การบูรณาการความร่วมมือแผนพัฒนาตำบล เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างรอบด้าน ตำบลโนนเมืองมีการบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วน เพื่อวางแผนในการพัฒนาและศึกษาแนวทางในการพัฒนาในด้านต่างๆ พร้อมทั้งติดตามติดต่อประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้แก้ไขปัญหาอย่างถูกต้องและตรงจุด ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับผลประโยชน์อย่างสูงสุด เพื่อให้ตระหนักถึงโทษของยาเสพติดและอบายมุข ตำบลโนนเมืองได้จัดกิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้แก่เยาวชนภายในตำบล รวมถึงประชาชนทั่วไป เพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันภายในตำบล และสร้างความเข้มแข็งสามัคคี เพื่อร่วมกันพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน